บทสาธยายธรรม เรื่องโกณฑัญญสูตร เมื่อพระวังคีสะสดุดีปฐมสาวก ที่มาพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สคาถวรรค วังคีสะสังยุต เจริญพรสาธุชนผู้มีปัญญาเป็นเครื่องเห็นแจ้งในคุณธรรมแห่งปฐมสาวกทุกท่าน ในวาระนี้อาตมาจะขอนำพระสูตรหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจ และเปี่ยมด้วยความปีติยินดีอย่างยิ่งยวด มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นเหตุการณ์การกลับมาเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเป็นครั้งสุดท้ายของปฐมสาวก ผู้เป็นดั่งปฐมพยานแห่งการตรัสรู้ และการที่ท่านพระวังคีสะได้กล่าวคาถาสรรเสริญคุณของท่านไว้อย่างงดงาม พระสูตรนี้มีชื่อว่าโกณฑัญญสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่าโกณฑัญญะเป็นนามของพระเถระผู้เป็นปฐมสาวก เมื่อรวมกันแล้ว โกณฑัญญสูตรจึงหมายถึงพระสูตรที่ว่าด้วยเรื่องพระอัญญาโกณฑัญญะ หัวใจของพระสูตรนี้คือ การประกาศถึงคุณธรรมอันเป็นเลิศของท่านพระอัญญาโกณฑัญญะ ผู้เป็นพุทธานุพุทธะ คือผู้ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้าเป็นองค์แรก มีความเพียรอันแรงกล้า ยินดีในวิเวกอยู่เสมอ บรรลุถึงประโยชน์สูงสุดที่สาวกพึงบรรลุแล้ว และเป็นพุทธทายาทผู้สืบต่อพระศาสนาอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นคุณธรรมที่ทำให้ท่านเป็นที่เคารพบูชาอย่างสูงสุด เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้นณพระเวฬุวันมหาวิหาร ในสมัยนั้นท่านพระอัญญาโกณฑัญญะ หลังจากที่ได้หลีกเร้นไปเจริญวิเวกภาวนาอยู่ที่ป่าฉัตถัน เป็นเวลานานถึงสิบสองปี ก็ได้เดินทางกลับมาเพื่อเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค เมื่อท่านได้กลับมาถึงแล้ว ก็ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค หมอบกราบลงแทบพระบาท ใช้ปากจุมพิษพระบาท และใช้มือลูบคลำ พร้อมทั้งประกาศนามของตนว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ข้าพระองค์คือโกณฑัญญะ ท่านพระวังคีสะผู้มีปฏิภาณเป็นเลิศ ได้เห็นเหตุการณ์อันน่าประทับใจนั่นแล้ว ก็ได้บังเกิดความคิดขึ้นว่า เราจะพึงกล่าวสรรเสริญท่านพระอัญญาโกณฑัญญะต่อหน้าพระพักตร์ด้วยคาถาที่เหมาะสมเถิด ว่าแล้วท่านจึงได้ลุกขึ้นจากที่นั่ง กราบทูลขออนุญาต เมื่อได้รับพุทธานุญาตแล้ว ท่านก็ได้กล่าวคาถาขึ้นว่า ท่านผู้เฒ่าโกณฑัญญะเป็นผู้ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้ามีความเพียรอันแรงกล้าเป็นผู้ได้ซึ่งความสุขวิเวกอยู่เนืองเนือง ประโยชน์ใดที่สาวกผู้ปฏิบัติตามคำสอนของพระศาสนาพึงบรรลุ ประโยชน์ทั้งหมดนั้นท่านผู้ไม่ประมาทศึกษาอยู่ได้บรรลุแล้ว ท่านโกณฑัญญะเป็นผู้มีอานุภาพมากได้วิชาสามฉลาดในเจโตปริยญาณเป็นพุทธทายาทกำลังถวายบังคมพระบาทของพระศาสนาอยู่ หลังจากนั้นท่านพระอัญญาโกณฑัญญะ ก็ได้ทูลลาพระผู้มีพระภาคเพื่อปรินิพพานณป่าฉัตถันนั่นเอง ซึ่งพระองค์ก็ได้ทรงอนุญาตและได้มีการจัดพิธีศพอย่างสมเกียรติโดยเหล่าช้างและทวยเทพ ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือการสอนให้เราเห็นคุณค่าแห่งการเป็นคนรู้คนแรกและความงดงามแห่งการหลีกเร้น ขอให้เราจงมีความเพียรพยายามในการศึกษาและปฏิบัติธรรมให้เป็นคนแรกที่รู้แจ้งในสัจธรรมอยู่เสมอ และจงเป็นผู้ยินดีในวิเวกไม่คลุกคลีด้วยหมู่คณะจนเกินไป เพื่อให้จิตใจของเรามีโอกาสได้สงบและพิจารณาธรรมได้อย่างเต็มที่ เอวัง